เห็ดดำขาเหลือง นี่ หรือว่าเห็ดชักคันทล่าค่ะป๊าด ดอกเบ้อเร่อเบ้อเร่อเลยค่ะเฮ้ยถ่ายรูปกัน นู่นค่ะ ได้กลุ่มนึงนอกนั้นมันยังเป็นเบี้ยเป็นเบี้ยอยู่ค่ะ โอ้โห โอ้โหมันว่า โอ้ยถุงก็ไม่ได้เอามา ใส่รวมกันไม่เละหมดแล้วนะคะ ใส่รวมกับเห็ดผึ้งหน่อย เหมาะจังเลย ถ้าดอกแบบขนาดนี้นะคะ โหเดี๋ยวค่อยไปใส่บ้าน นี่ค่ะ อยู่ใต้ขอนไม้เลย มันช้าเก็บเห็ดนะเนี่ยนะคะเนี่ย เละหมดแล้วมั้งคะ นี่ค่ะ ได้สองกลุ่ม พอเละเลยค่ะทอดใส่ไข่ นี่ นี่ค่ะเห็ดดำขาเหลือง งามงามค่ะเก็บเนาะค่ะงามอย่างนี้ เดี๋ยวนะขออนุญาตเก็บก่อนนะคะ โอ้พี่ พี่พี่เพื่อนเพื่อนขาดู ทำคือดอกงามแท้นี่ เห็ดดำขาเหลืองค่ะ โอ้อันนี้บานไปแล้วนี่ โอ้แตกไปแล้วแมวเนี่ย นี่ค่ะ งามเลย ถ้าได้อย่างนี้สักสิบกอเนาะ นี่ มันไม่ทันนะคะคนก็เก็บ เต็มไปหมด หมุนเลยค่ะ เหลืองไว้ นั่นค่ะมันกำลังเป็นเบี้ยเป็นเบี้ยเต็มปิเลย ไม่น่าจะถมไว้ เผื่อ นี่ค่ะเพื่อน เห็ดดำขาเหลืองเห็ดดำขาเหลือง จุ่มเลย โอ้นี่ค่ะดอกใหญ่ๆอย่างเงี้ยเอา นี่ นี่ค่ะ ดอกเบลอเลย ตะวันมืดเข้ามืดเข้าแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ เก็บช้าช้าค่ะ ดูลองอำช่ำเลยค่ะ หนูแต่หลายอยู่ดีค่ะนี่ เก็บไปเก็บมาก็สิเต็มตะกร้าแล้ว